ค่ะวันนี้จะพามาชม ชมพู่นะคะ มีคนเขาถามว่าชมพู่หรือสตรอเบอรี่ ค่ะทางนี้ตอบได้เลยว่า ชมพู่สตรอเบอรี่ค่ะ ที่บ้านสวนสุธิดาจ้ะตอนนี้กำลังเริ่ม ออกสีเริ่มจะแก่จัดนะคะ บอกได้เลยว่าดกมากและน่าประทับใจมากค่ะ สีสันสวยงามมาก ค่ะ ดูความดกของนาง นี่เด็ดทิ้งไปเยอะนะคะ เด็ดทิ้งไปเกินครึ่ง แต่ ก็ยังเหลือเยอะอยู่ ดกมากค่ะ อันนี้คือ จะให้ดูว่า เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่า จะปลูก คือเห็นแล้วหลงไหลเลยทีเดียวในความสวยงามของนาง แทบจะไม่กล้ากินกันเลยทีเดียว ยิ่งสีแดงจัดยิ่งหวานนะคะ หวานหอมชื่นใจค่ะนวลๆ นี่ค่ะสวยงามมากจ้ะ นั่งมองนี่เพลินเลยทีเดียว ใครสนใจอยากแวะมาชมก็มา ชมได้นะคะที่บ้านสวนสุธิดาจ้ะยินดีต้อนรับเสมอจ้ะ